สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะพี่มิ้นนักวิชาการศึกษาจะขอแนะนำน้องๆมารู้จักกับฝ่ายวิชาการและวิจัยค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารอำนวยการชั้นหนึ่ง ให้บริการนักศึกษาเกี่ยวกับงานลงทะเบียนเพิ่มถอนรายวิชาการจบการศึกษาและยื่นคำร้องต่างๆค่ะ ส่วนบริเวณชั้น 2 บริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานหลักสูตรงานสหกิจศึกษาฝึกงานและงานโปรเจกต์นักศึกษาค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษา ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประจำปีการศึกษา 2564 ทุกคน ผมชื่ออาจารย์ประสิทธิ์แพงเพชร ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของในส่วนของงานปวช ในฝ่ายวิชาการและวิจัย ซึ่งงานที่ผมดูแลอยู่จะเกี่ยวพันกับนักศึกษา ตั้งแต่การรับนักศึกษาจนถึงการจบการศึกษาของนักเรียนทุกคน นอกจากงานที่จะต้องดูแลของนักศึกษาแล้ว อาจารย์ยังต้องดูแลในเรื่องของหลักสูตร ปวช เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของกรมอาชีวศึกษา และให้หลักสูตรของเรา อยู่ทันสมัยอยู่เสมอ ดังนั้นในตลอด 3 ปีนี้ นักศึกษากับอาจารย์คงได้ เจอหน้ากันค่อนข้างบ่อย อาจารย์มีทีมงานนะครับที่นักศึกษาจะให้คำ เมื่อ <laughs> อาจารย์มีทีมงานนะครับ ที่ทำงานอยู่ในส่วนของปวช หากนักศึกษามีข้อสงสัย นักศึกษาสามารถมาถามทีมงานของอาจารย์ ตามรูปที่อาจารย์จะโชว์ดังนี้ได้ คนแรกนะครับ ชื่อพี่แอนนะครับ นางสาวจันเพ็ญคำภูมี จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสำนักงานของปวช จะดูแลงานของปวช หลัก นะครับคนที่สองนางสาวสุธาสินีทับทองพี่แก้ว จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของงานทะเบียน ในเรื่องของการลงวิชาการถอนรายวิชา รวมทั้งการลงวิชาเพิ่ม คนที่สามนะครับพี่พรสิริยงสวัสดิ์ หรือพี่เอจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกงานนะครับซึ่ง นักศึกษาจะต้องออกฝึกงาน ในช่วงของปีสอง คนที่สามนะครับคนที่สี่ นางสาวสาวิตรีอยู่อ่วมหรือพี่ดวง จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของแผนการเรียนของนักเรียนและคนสุดท้ายนะครับนายฐานะนัทนพแก้ว พี่เกมจะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมทั้งหมดรวมทั้งเรื่องของกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทั้งหมดนี้นะครับ ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลของเรา จะเปิดหลักสูตรปวช อยู่2ประเภท ประเภทแรกเป็นประเภทพาณิชยกรรม สาขาการบัญชี ซึ่งตั้งอยู่ที่พาณิชยการพระนครนะครับ อยู่ที่นางเลิ้ง ในส่วนที่2อยู่ที่คณะเรา ก็คือประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ซึ่งเราจะเปิดอยู่ทั้งหมด6สาขา ได้แก่สาขาช่างกลโรงงาน สาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาไฟฟ้ากำลัง สาขาช่างยนต์ และ2สาขาที่เปิดมาได้2ปีก็คือสาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ และสาขาเขียนแบบ หลักสูตรของปวชของเรา เราอ้างอิงจากกรมอาชีวะ โดยใช้หลักสูตร พุทธศักราช 2562 ซึ่งในการเรียนของเรา เราแบ่งหลักสูตรออกตามโครงสร้าง ซึ่งแบ่งออกเป็นหมวดวิชาชีพสมณะแกนกลาง หมวดวิชาชีพสมณะวิชาชีพ และหมวดวิชาชีพเลือก โดยหลักสูตรกำหนดให้เราเรียนไม่น้อยกว่า 103 หน่วยกิต แต่ในคณะวิศวะของเรา เรามีการจัดหลักสูตรดังนี้ นักศึกษาจะเห็นว่า ทั้ง 6 สาขานะครับ มีหน่วยกิตในการเรียนไม่เหมือนกัน หมวดสมณะแกนกับหมวดสมรรถนะวิชาชีพเลือกหน่วยกิตจะเหมือนกันจะต่างกันที่หมวดสมรรถนะวิชาชีพ เช่น ช่างกลโรงงาน 76 หน่วย ช่างยนต์ 73 หน่วย ช่างไฟฟ้า 75 หน่วย สมรรถนะวิชาชีพของช่างอิเล็ก 76 หน่วย ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ 75 หน่วย และเขียนแบบเครื่องกล อยู่ที่ 76 หน่วยนะครับ รวมกันแล้วต้องไม่น้อยกว่า 103 หน่วยกิตนะครับ นอกจากนี้ ทางคณะของเรา ยังได้เพิ่มในหมวดสมรรถนะแกนกลาง โดยเพิ่มวิชาเคมี ฟิสิกส์ อังกฤษนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้ความรู้ตรงนี้ไปสอบต่อ ในการศึกษาต่อในการเรียนในระดับปริญญาตรีต่อไป ในส่วนของแผนการเรียนนะครับ การจัดการศึกษาในระบบปกติ จะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 3 ปี ใน 1 ปีจะมีอยู่ 2 ภาคเรียนนะครับ แต่ทำไมเป็น 7 ภาคเรียน เนื่องจากว่า มันจะมีอยู่ 1 เทอมที่เราจะต้องออกฝึกงาน ภาคเรียนที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 คือปวช 1 เราจะเรียนในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 3 ภาคเรียนที่ 4 คือปวช 2 นะครับ เราก็จะเรียนในสถานศึกษา แต่พอภาคเรียนที่ 5 นักศึกษาจะต้องออกไปฝึกงานที่สถานประกอบการ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ภาคเรียนที่ 6 กับภาคเรียนที่ 7 คือปวช 3 นะครับ นักศึกษาก็กลับมาเรียนในสถานประกอบการ โดยในแต่ละภาคเรียนทางสาขาจะจัดรายวิชามาให้นักศึกษาได้เรียน ซึ่งสิ่งที่นักศึกษาจะต้องระวังก็คือในเรื่องของรายวิชาต่อเนื่อง รายวิชาต่อเนื่องคืออะไร รายวิชาต่อเนื่องก็คือ รายวิชาที่จะต้องใช้เนื้อหาในการเรียนต่อกันเช่น รายวิชาเขียนแบบเบื้องต้น กับรายวิชาเขียนแบบเครื่องมือกลหนึ่งถ้านักศึกษาเรียนไม่ผ่านในรายวิชาเขียนแบบเบื้องต้นนักศึกษาก็ไม่สามารถไปลงรายวิชาเครื่องมือกลหนึ่งได้ซึ่งจะส่งผลให้ในเรื่องของ นักศึกษาไม่สามารถจบ ตามระยะเวลาหลักสูตรที่เขากำหนดมาได้ ทีนี้จะทำยังไงครับ ท่านเหล่านี้นะครับจะช่วยเราได้ นะครับ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับได้จัดอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อให้คำศึกษาในเรื่องของนักศึกษา นะครับไว้ทั้งหมด8ท่านในเทอมนี้นะครับ ช่างยนต์นะครับห้องหนึ่งจะเป็นอาจารย์พลรัตน์บุญมี ช่างยนต์ห้องที่2จะเป็นอาจารย์สิริพลทองอ่อน ช่างไฟฟ้ากำลังห้องที่1จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มนัสบุญเทียนทอง ช่างไฟฟ้าห้องที่2นะครับจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาคร พุทธพัฒนพันธ์ ช่างกลโรงงานครับจะเป็นดร.ประเสริฐชุมปัญญา ช่างเทคนิคช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลทิพย์วัดกีกำธร ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิศักดิ์วรดิต ช่างเขียนแบบนะครับจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์พิษณุ ทองขาวนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาจะมีบทบาทสำคัญมากที่จะทำให้เราเรียนจบตามเวลา ที่หลักสูตรกำหนด ดังนั้นจะพบท่านอาจารย์ที่ปรึกษาเหล่านี้ได้ยังไงในช่วงแรกเนื่องจากว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะครับในหน่วยงานของฝ่ายวิชาการได้ทำ QR code นะครับไว้ให้นักศึกษาเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ จะมีสมาชิก เพื่อนเราที่เป็นเพื่อนใหม่ที่มาจากต่างสถาบัน มีอาจารย์ที่ปรึกษามีหัวหน้าสาขาอยู่นะครับซึ่งทางฝ่ายวิชาการได้เอา QR code ตัวนี้ไปแปะอยู่ใน Facebook นะครับของมหาลัยนักศึกษาสามารถที่สแกน เข้ามาร่วมกลุ่มตรงนี้เพื่อที่ จะได้ใช้พูดคุยสอบถามห้องเรียนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนได้นะครับ การสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของปวช.นะครับ ถ้านักศึกษาจะจบหลักสูตรปวช.ได้มีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด5หัวข้อด้วยกัน 1. นักศึกษาต้องได้คะแนนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 2. ได้รายวิชาและจำนวนหน่วยกิตสะสมในทุกหมวดวิชา หมวดวิชาที่อาจารย์ชี้แจงไปเมื่อกี้นี้ก็คือมีหมวดวิชาแกน นะครับหมวดวิชาชีพและหมวดวิชาชีพเลือกเพราะฉะนั้นในทุกหมวดวิชานักศึกษาจะต้อง เรียนให้ครบแล้วหน่วยกิตต้องครบนะครับตามที่หลักสูตรกำหนด 3นักศึกษาต้องผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานวิชาชีพ การผ่านประเมินมาตรฐานวิชาชีพนักศึกษาจะ ได้รับการทดสอบนะครับในช่วงของการเรียนอยู่ปี 3นะครับเป็นช่วงของการสอบก่อนสอบ final นะครับ 4ได้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามแผนที่สถานศึกษากำหนดไว้และต้องมีผลการเรียนเป็นผ่านทุกวิชา และ5นะครับนักศึกษาต้องผ่านฝึกประสบการณ์วิชาชีพอย่างที่อาจารย์บอกว่า ในช่วงของรอยต่อปี 2 ขึ้นปี 3 นักศึกษาจะต้องออกไปฝึกงานเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาจะจบการศึกษาต้องผ่านทั้ง5ตัวนี้นะครับ ทำยังไงที่จะให้ผ่านนะครับอาจารย์มีคำแนะนำ นะครับ คำแนะนำในการเรียนที่จะทำให้นักศึกษาผ่านการศึกษาคือ 1. นักศึกษาต้องเข้าเรียนมากกว่า 80% 2. ทำงานส่งนะครับตามที่อาจารย์มอบหมายให้ครบแล้วก็ตรงเวลา 3. นะครับ ขณะที่เรียนนะครับโดยเฉพาะ ในการเรียนที่จะเข้ามาเรียนในคณะ นะครับนักศึกษาต้องปิดโทรศัพท์หรือเปิดเป็นโหมดสั่นนะครับเพื่อไม่รบกวนสมาธิในขณะที่มีการเรียนนะครับ 4. นะครับถ้าเป็นการเรียนออนไลน์นะครับในช่วงนี้นะครับนักศึกษาต้องตรวจสอบอุปกรณ์การเรียนการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้พร้อมรวมทั้งศึกษาในเรื่องของโปรแกรมที่อาจารย์จะใช้สอนไม่ว่าจะเป็นGoogle Meet หรือ Zoom นะครับ 5นะครับในเรื่องของความรับผิดชอบตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนออนไลน์ นะครับนักศึกษาต้อง ตื่นตัวตื่นมาเรียนตามตารางเรียนที่ทางอาจารย์นะครับกำหนดไว้ ไม่ใช่เรียนเช้าแล้วตื่นบ่ายนักศึกษาก็จะเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ สุดท้ายก็คือในเรื่องของการเข้าพบอาจารย์ที่ปรึกษาในชั่วโมงโฮมรูม อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วว่าอาจารย์ที่ปรึกษามีความสำคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยนักศึกษามีข้อสงสัยตรงไหนนักศึกษาก็สามารถเข้าไปถามอาจารย์ในชั่วโมงโฮมรูมตามตารางเรียนที่นักศึกษาได้รับได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี นะครับก็สนุกกับการเรียนการสอนในรั้วแห่งนี้นะครับแล้วก็จบการศึกษาตามหลักสูตรขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่แอน นางสาวจันเพ็ญคำภูมี อยู่ฝ่ายวิชาการและวิจัย ดูแลในส่วนของงานหลักสูตรปวช นะคะ วันนี้พี่แอนจะมา แจ้งนักศึกษาเกี่ยวกับการเข้าระบบการใช้บริการของระบบบริการนักศึกษา และก็การเข้าห้องเรียนออนไลน์ค่ะ สิ่งสำคัญที่นักศึกษาควรรู้ ลำดับแรกเลย คือปฏิทินการศึกษานะคะ ปฏิทินการศึกษาจะบอกนักศึกษาว่าแต่ละภาคเรียนเปิดวันที่เท่าไหร่ ปิดเท่าไหร่นะคะ แล้ววันที่ลงทะเบียนลงวันที่เท่าไหร่นะคะ คือต้องทำตามกำหนดการของปฏิทินแต่ละภาคการศึกษาระบุไว้นะคะ ในส่วนของการเข้าระบบการใช้บริการ ก็คือจะ ต้องอย่างแรกเลยนักศึกษาต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ Google ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ามทรพระนครก็จะขึ้นลิงก์ของมหาลัยขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย ส่วนกดเข้าไปแล้วหน้าต่างของ มหาลัยก็จะมีประมาณดังภาพนะคะ ให้นักศึกษาเลือกเมนูคำว่านักศึกษา พอคลิกเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะมีเมนูย่อยขึ้นมา ก็จะเป็นระบบบริการการศึกษานะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างของระบบบริการการศึกษาขึ้นมา หน้าต่างนี้สำคัญมากนะคะ จะเป็นประกาศ ต่างๆของมหาวิทยาลัยว่านักศึกษาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ อย่างน้อยนักศึกษาควรเข้ามาเช็คข่าวสารสัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะ การเข้าสู่ระบบเข้าทำยังไง พอคลิกการเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว จะมีให้ป้อนรหัสนักศึกษารหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านย้ำว่าไม่ควรเปลี่ยนรหัสนะคะ เพราะถ้าหากจำรหัสไม่ได้ จะมีปัญหาในการเข้าระบบนะคะ พอเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้าสู่เมนูของนักศึกษาเอง แต่ละคนก็จะ มีพวกตารางสอนการลงทะเบียนก็คือจะเป็นเมนูต่างๆ หากนักศึกษามีเวลาว่าง ให้เข้าไปดูในระบบได้นะคะ ลำดับต่อไปการดูอีเมลของมหาวิทยาลัยหนึ่งเลยเข้าในระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเข้าไปที่ระเบียนประวัติของนักศึกษาเองนะคะ มันจะขึ้นอีเมลให้ว่า อีเมลของมหาลัยคืออะไรของเรา ก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลตัวย่อ แล้วก็ จะเป็น SIMUTP.ac.th นะคะ การเข้าใช้ ห้องเรียนออนไลน์ก็คือเบื้องต้นจะต้อง เข้าสร้างห้องออนไลน์ของตัวเองก่อนนะคะ คือ จะหาโค้ดในการเรียนได้ยังไงหนึ่งเลยให้นักศึกษาเข้าในระบบเสร็จแล้วไปเข้าที่เมนู ผล การลงทะเบียน พอเข้าไปที่ผลการลงทะเบียนเสร็จแล้ว มันจะมีแต่ละรายวิชาที่นักเรียนลงทะเบียนของเทอมนั้นๆ และจะมีโค้ดให้เข้าห้องเรียนนะคะ พอเสร็จปุ๊บการสร้างห้องเรียนทำยังไง 1. นักศึกษา เข้าไปที่ Google พอเข้าไปที่ Google เสร็จปุ๊บ มุมขวามือนะคะมันจะมีปุ่มให้เข้าสู่ระบบ เราจะต้องล็อกอินด้วย อีเมล EngRmutp ก่อนนะคะของนักเรียนแต่ละคนนะคะพอเข้าไปเสร็จแล้ว ล็อกอินทั้งหมดแล้วเป็นรหัสของเราเอง ของหน้า Google มันจะขึ้นเป็นชื่อของนักศึกษาแต่ละคนนะคะ พอเสร็จปุ๊บมันจะมีจุดสี่เหลี่ยม9จุดทางขวามือให้นักเรียนคลิกเข้าไปตรงนั้นมันจะปรากฏ ช่องห้องเรียนออนไลน์ที่เป็น Classroom ขึ้นมานะคะ หากนักศึกษาหาไม่เจอให้กลับเข้าไปที่ หน้าเว็บของ Google อีกรอบหนึ่งนะคะพอเสร็จปุ๊บให้ search คำว่า Google Classroom แล้วก็เข้าไปตรงลิงก์ของ Google Classroom แล้วก็ กดเข้าไปคำ ตรงขวามือที่เป็นบวกนะคะพอกดเข้าไปที่เป็นบวกเสร็จปุ๊บมันจะมีให้สร้างห้องเรียนก็คือกดเข้าไปใน ห้องชั้นเรียนได้เลย พอกดเข้าไปในห้องชั้นเรียนแล้วมันจะมีช่องหรือปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้ใส่รหัสโค้ดของแต่ละวิชานั้นๆนะคะรหัสโค้ดก็คือไปดูที่ตรงผลการลงทะเบียนที่พี่แจ้ง ก่อนหน้านี้นะคะเอาโค้ดมาใส่เสร็จปุ๊บก็คือกดเข้าร่วมได้เลย พอกดเข้าร่วมเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเข้าสู่ ห้องเรียนออนไลน์ที่นักเรียนจะต้องเรียนแต่ละวิชานั้นๆนะคะ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วก็คือเช็คชื่อ วิชาว่าถูกไหมเวลาเรียนถูกหรือเปล่าเช็คอีกทีหนึ่งนะคะพอเสร็จปุ๊บจะมีอยู่ซ้ายมือที่เป็นขีดขีด3ขีดให้นักเรียนกดตรงนั้นแล้วก็ เช็คชั้นเรียนว่า ลงทะเบียนห้องเรียนออนไลน์ห้องนี้สำเร็จหรือยังนะคะ จากนั้นให้นักเรียนกลับไปทำซ้ำเหมือนเดิมในขั้นตอนที่8ถึง10อีกรอบหนึ่งทำจนกว่าจะครบห้องทุกห้องทุกวิชานะคะแล้วก็พอถึงเวลาเรียนเราก็สามารถเข้าไป เรียนออนไลน์ในแต่ละห้องของนักศึกษาเองได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของงานทะเบียนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แก้วนะคะนางสาวสุชาชนีทับทองค่ะเป็นเจ้าหน้าที่งานทะเบียนนะคะดูแลระดับปวชค่ะ วันนี้นะคะพี่แก้วจะมาแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่นักศึกษาปวชทุกคนจะต้องทราบนะคะ งานทะเบียนนะคะที่จะแนะนำให้นักศึกษาทุกคนทราบนะคะก็จะมีเรื่องของระบบบริการการศึกษาการลงทะเบียนเรียนการชำระค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ การดูตารางเรียนและตารางสอบการประเมินการเรียนการสอนการตรวจสอบ ผลการศึกษานะคะ เกณฑ์ของสภาพเกณฑ์พ้นสภาพวัดผลแล้วก็สุดท้ายคือการสำเร็จการศึกษาค่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ขั้นแรกนะคะนักศึกษาทุกคนน้องๆทุกคนที่เข้าเรียน ปีหนึ่งนะคะจะต้องทราบแล้วก็จะต้องใช้ระบบนี้นะคะจนน้องเรียนจบเลยก็คือ ระบบบริการการศึกษานะคะ ระบบนี้นะคะจะอยู่บนหน้าเว็บไซต์นะคะขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ จำรหัสผ่านแล้วก็จำ username ของตัวเองให้แม่นยำนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับการลงทะเบียนค่ะสำหรับน้องนักศึกษาใหม่ที่เข้าในปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยเนี่ยทางมหาลัยนะคะจะเป็นผู้ลงทะเบียนเรียนให้แต่หลังจากเทอม2เป็นต้นไปจนน้องเรียนจบน้องจะต้องดำเนินการด้วยตัวเองนะคะทุกขั้นตอนเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ การลงทะเบียนในขั้นตอนนะคะว่าทำยังไง ขั้นแรกน้องต้องเข้าที่ระบบบริการการศึกษาที่พี่ก้าวแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เข้าไปแล้วมันก็จะมีเมนูให้เลือกตามนี้ค่ะ เราไปที่การลงทะเบียนเรียนนะคะแล้วก็ ง่ายๆค่ะแล้วก็ไปเลือกที่ดึงรายวิชาจากแผนเพราะว่านักศึกษาเนี่ยไม่ต้องเลือกวิชาเรียนเองนะคะทางมหาวิทยาลัยได้จัดแผนการเรียนของน้องไว้นะคะน้องแค่กดดึงเท่านั้นเองนะคะ หลังจากดึงแล้วน้องให้ทำการกดปุ่มตรวจสอบตรวจสอบเพื่ออะไรตรวจสอบเพื่อจะได้รู้ว่าวิชาไหนที่เราลงได้วิชาไหนที่เราลงไม่ได้เช่นถ้าเป็นวิชาที่มีการต่อเนื่อง แล้วน้องเกิดติด F ในตัวแรกของเทอมที่แล้ว มันก็ระบบก็จะเกิดจะขึ้นแจ้งเตือนนะคะว่าตัวไหนลงไม่ได้ถ้าตัวไหนที่ลงไม่ได้น้องจะต้องกดปุ่มลบออกนะคะ ลบออกแล้วก็ ถึงจะลงทะเบียนเรียนได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเพิ่มรายวิชานะคะ สำหรับวิชาที่พี่แก้วพูดไปว่าถ้าน้องมีการติด F ขึ้นมานะคะในตัวที่แล้วแล้วอยากจะลงทะเบียนเรียนแก้ในเทอมนี้นะคะ ให้นักศึกษาทำการเพิ่มรายวิชาพร้อมกับการลงทะเบียนเรียนในหน้าเว็บไซต์ไปได้เลยนะคะ ก็คือง่ายๆค่ะ ทุกอย่างอยู่หน้าระบบนะคะอย่างที่พี่แก้วบอกไปก็คือให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปที่เมนูค้นหารายวิชานะคะ จากนั้น เมื่อเข้าไปแล้วจะปรากฏเมนูเหมือนในรูปนะคะช่องซ้ายมือเนี่ยให้น้องกรอกรหัสวิชาลงไปเนาะ ส่วนขวามือนะคะเป็นชื่อวิชาน้องก็กรอกลงไปจากนั้นกดค้นหา ถ้าหากวิชานั้นนะคะมีสอนในเทอมนั้นที่น้องต้องการจะเรียนเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นตารางอย่างในรูปนะคะ น้องก็ต้องเลือกกลุ่มเวลาเรียนนะคะว่าต้องการลงเรียนวิชาเนี้ยในวันเวลาไหนอาจารย์ท่านไหนสอน ให้กดเลือกที่รหัสวิชานะคะ เมื่อกดเลือกแล้วก็ให้กดคำว่าเลือกนะคะเพื่อจะได้แอดรหัสวิชานี้เข้าไปในการลงทะเบียนเรียนของเรานะคะ โอเคเมื่อเลือกแล้วเนี่ย ก็ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบเพื่ออะไรคราวนี้ตรวจสอบเพื่อจะดูว่าวิชาที่เราเลือกลงทะเบียนเพิ่มมาเนี่ยตารางเรียนมันทับซ้อนกับวิชาในแผนของเราหรือเปล่าเราสามารถลงเรียนได้จริงไหมนะคะ ตรวจสอบเสร็จแล้วทำการกดยืนยันการลงทะเบียนนะคะ กดยืนยันการลงทะเบียนค่ะโอเคทีนี้ พอกดยืนยันแล้วปุ๊บเราอยากรู้ว่าเราลงทะเบียนเรียนสำเร็จไหมน้องก็มาดูที่ผลการลงทะเบียนเรียนนะคะตามรูปปรากฏเลยเนาะโอเคทีนี้เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ต้องมาชำระค่าลงทะเบียนเรียนก็คือค่าเทอมใช่ไหมคะ เราสามารถดูได้จากเมนูที่อยู่ในกรอบสีแดงนะคะเป็นเมนูภาระค่าใช้จ่ายเมื่อน้องกดเข้าไปแล้วอะค่ะ มันจะเป็นปรากฏหน้านี้นะคะ นักศึกษาสังเกตด้านบนหัวตารางนะคะมันจะมีเรื่องของปีการศึกษาแล้วก็ภาคเรียนใช่ไหม นักศึกษาดูภาคเรียนด้วยนะคะเลือกภาคเรียนให้ถูกต้องนะคะจากนั้นเนี่ย มันจะขึ้นเป็นบาร์โค้ดการจ่ายนะคะจะจ่ายได้2ทางก็คือทางธนาคารแล้วก็ทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ อยู่ที่ความสะดวกของน้องว่าน้องเนี่ยจะต้องการจ่ายที่ไหน มันไม่สามารถที่จะปริ้นของธนาคารแล้วไปจ่ายที่เซเว่นไม่ได้นะคะเพราะว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปจ่ายได้เลยนะคะโดยที่ในเอกสารเนี่ย มันจะมีวันที่บอกนะคะให้ชำระตามวันที่บอกอย่าให้เกินนะคะถ้าเกินระบบปิดจ่ายไม่ได้นะต้องมาจ่ายที่เงินสดที่คณะนะคะแล้วก็จะมีค่าปรับจ่ายล่าช้าด้วยเนาะ ทีนี้ ถ้านักศึกษาไม่สะดวกจ่ายเป็นก้อนจากผ่อนผันทำยังไงก็เหมือนเดิมค่ะเข้าไปที่เมนูภาระค่าใช้จ่ายที่พี่แก้วแจ้งเมื่อกี้นะคะแต่ข้างล่างใต้กับบาร์โค้ดเนี่ยจะมีคำร้องยื่นคำร้องขอผ่อนผันค่าเทอมตามกรอบสีแดงนะคะให้กดคลิกเข้าไป แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะเอกสารให้กรอก 2-3 ช่องไม่ยากนะคะลองศึกษาดูนะ ค่ะ จากนั้นนะคะพอกรอกเสร็จแล้วกดยืนยันส่งคำร้อง คำร้องเนี่ยค่ะจะสู่ระบบนะคะ แล้วก็ นักศึกษาเนี่ยพอส่งคำร้องไปแล้วเนี่ยก็ต้องรอการพิจารณานะคะ ค่ะสถานะคำร้องรายละเอียดต่างๆเขาจะมีเป็นคำชี้แจงไว้ข้างล่างนะคะนักศึกษาสามารถศึกษาได้จากตรงนี้นะคะ ลองเข้าไปดูเนาะไม่ยากค่ะ นะคะ โอเคทีนี้ถ้าคำร้องผ่อนผันเราอนุมัติแล้วผลจะปรากฏแบบนี้นะคะ ค่าเทอมเนี่ยจาก 15,000 เขาจะแบ่งเป็น4งวดนะคะโดยที่ยอดเนี่ยจะแตกเป็น4ยอดตามที่เห็นเลยนะคะตามรูปสไลด์ของพี่แก้วนี้นะคะ โดยค่าเทอมเนี่ยเขาจะหารพอดีเป๊ะเลยค่ะ4งวด น้องก็เนี่ยค่ะแต่ละเทอมแต่ละงวดขอโทษค่ะแต่ละงวดจะเป็นบาร์โค้ดแบบนี้นะคะนักศึกษาจะต้องปริ้นใบชำระนะคะตามงวดตามวันเวลาที่ต้องการจ่ายนะคะงวด1งวด2งวด3และงวด4นะคะเรียงลำดับไปนะคะ ค่ะทีนี้จบเรื่องการลงทะเบียนเรียนการชำระเงินนะคะเรามาดูเรื่องตารางเรียนกัน การตรวจสอบตารางเรียน มีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าเราลงทะเบียนเรียนสำเร็จไหมนะคะถ้าน้องลงทะเบียนเรียนสำเร็จนะคะทุกอย่าง complete ตารางเรียนน้องจะต้องปรากฏในระบบแต่ถ้าตารางเรียนไม่ปรากฏมันก็เป็นไปได้ว่าน้องลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะฉะนั้น ทุกครั้งหลังการลงทะเบียนเรียนน้องจะต้องตรวจสอบตารางเรียนของตัวเองในระบบด้วยนะคะ อย่าลืมนะทีนี้ตารางเรียนตารางสอบมันอยู่หน้าเดียวกันนะคะถ้าเป็นช่วงที่มีสอบตารางสอบจะปรากฏด้านล่างของตารางเรียนนะคะ ดูได้จากเมนูนี้เลยนะ โอเคค่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องของการประเมินการเรียนการสอนกันนะคะ พอเราเรียนมาแล้วทั้งเทอมเนี่ยท้ายเทอมเนี่ยค่ะก่อนที่ ช่วงที่เราสอบเนี่ยเขาจะมีให้น้องเนี่ยประเมินผู้สอนประเมินหลักสูตรวิชาการเรียนการสอนของเรา เมนูก็เข้าไปได้ในระบบอะค่ะด้านล่างที่ในกรอบสีแดงนะคะระบบการประเมิน เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ ต้องการเราต้องประเมินอาจารย์ท่านไหนเนี่ยให้คลิกชื่ออาจารย์ลงไปนะคะคลิกที่ชื่ออาจารย์แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นช่องเนี่ยค่ะ ด้านนั้นมันจะมีแล้วแต่ด้านนะคะก็ดูตามเมนูแล้วก็ติ๊กเลือกไปตามที่นักศึกษา เห็นว่าเป็นยังไงก็เลือกไปนะคะอันนี้ไม่มีผลนะคะสามารถประเมินได้ตามความเป็นจริงนะคะ ประเมินเสร็จแล้วกด save ด้วยนะคะกด save ด้วย เนี่ยค่ะโอเคผ่านไปแล้วประเมินถ้าน้องไม่ประเมินนะคะ เกรดวิชานั้นจะไม่ปรากฏให้น้องทราบฉะนั้นการประเมินเนี่ยจำเป็นนะคะ ทีนี้เรื่องของการดูเกรด ก็อยู่ที่ในระบบเหมือนกันค่ะน้องเข้าไปที่เรื่องของผลการศึกษานะคะ เกรดก็จะปรากฏในเมนูนี้เหมือนกันนะคะอย่างที่พี่แก้วบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าน้องไม่ประเมินผู้สอนเกรดรายวิชานั้นจะไม่ปรากฏให้เห็นฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่ามันสัมพันธ์กันเนาะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกณฑ์พ้นสภาพวัดผลกันนะคะ การลงทะเบียนเรียนของเราเนี่ยเราจะเรียนกัน3ปีใช่ไหมคะ3ปีเนี่ยปีหนึ่งเราก็จะเรียนกัน2เทอมเนาะเท่ากับว่า3ปีก็คือ6เทอมนะคะ เกณฑ์พ้นสภาพปวชเนี่ยเราจะดูกันที่เป็นภาคเรียนนะคะ ถ้าน้องเรียนครบ2ภาคเรียนเกรดเฉลี่ยสะสมของน้องจะต้องไม่ต่ำกว่า 1.50 นะคะ เรียนครบ4ภาคเรียนเกรดเฉลี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 1.75 เรียนครบ6ภาคเรียนนะคะ เกรดเฉลี่ยสะสมจะต้องไม่ต่ำกว่า 1.90 นะคะ ทีนี้ ถ้าเราเรียนครบสมบูรณ์แบบไม่ทายนะคะ เรามาดูว่าเราจะจบการศึกษาได้ยังไง นักศึกษานะคะ จะต้องเรียนครบทุกรายวิชาที่หลักสูตรระบุไว้นะคะ และผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสะสมจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 นะคะ จะถือว่าน้องสำเร็จการศึกษานะคะ ค่ะ ทีนี้ ถ้าหลังจากนี้ไปนะคะ ชมคลิปวิดีโอแล้ว เปิดเทอมแล้วสงสัยอะไรนะคะ อยากสอบถามติดต่อพี่แก้วได้ที่งานทะเบียนนะคะ ในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 8:30 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ